แฟนท่านแรกครับ
ที่ คุณจิตทวัน
หมวยตุ๋ยเธออยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย เราไม่เจอกันนานนะ มาถึงก็เธอเลยเหรอ เชิญเลยครับ กลัวมากหมวย เห็นชื่อแล้วรู้เลย จะพยายามนะ ลัคกี้แฟนแล้วก็คือได้รองเท้า คู่เหรอฮะ
แต่แล้วใช่เลย
อุ้ย เอ็กซ์
กด
มาก
ถ่ายภาพ ด้วย
โพลารอยด์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคนที่สองร้องไห้แล้วเหรอฮะยืน คนที่สองนะฮะ
คนที่สอง
วันหลังเอาเวลาชื่อเขียนชื่อครับอย่าเขียนแค่ชื่อ account มาด้วย บางทีมันจำไม่ใช่ไหม
เอา
วันนี้ผมอยากรู้มากเลยนะผมจับใครมาแล้วจะมีหน้าไม่คุ้นบ้างไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะท่านต่อไปครับ บอกแล้วให้รัก เขากำลังกดดันอยู่ครับ หารู้ไหมว่าผมเนี่ยเครียดที่สุดก็คือตอนน้องเมย์ยินดีด้วยครับเชิญเลยครับโอ้โหเป็นไงเมย์ชูดแล้ว ท่านที่สามครับอุ้ยเอาต้องครับ ผมต้องทำยังไงต่อไหมหมายถึงว่าให้คนเยอะๆสังเกตแถวหน้าดีๆนะฮะ แรกๆประมาณ3คนแรกยังยิ้มอยู่พอพ้นคนที่6คนที่7คิ้วมันจะเริ่มขมวดเข้ามาทีละนิดแล้วถ้าพ้น10จะไม่มีเขาเนี่ยเขาจะเริ่มวางกล้องลง นะ ใช่ไหมฮะ ลายมือน่ารักมากผมรู้ละ คุณกานิกาพี่ส้มหรือเปล่าฮะ ไม่ใช่อุ้ยคนละอุ้ยชื่อเหมือนกันอีกลาล่าเชิญค่ะยินดีด้วยนะคะ โอ้โห วันนี้ที่แต่งหน้ามาต้องคือลัคกี้แฟนต้องหลุดอ๋อไปงานอื่นมา อ๋อมาหาพี่ด้วยแต่วันนี้แต่งหน้าน่ารักมากเลยฮะ อุ้ยลาล่า คนที่สี่ฮะ ยินดีด้วยครับแหม ยินดีด้วยนะครับ คนที่ห้านะฮะ ขออนุญาตถามได้ไหมฮะใครมาเจอผมครั้งแรกบ้างครับนี่ครั้งแรกนะฮะ inter fan หรือเปล่าครับอันนี้คนไทยเหรอครับ สวัสดีครับอุ้ยมีหลายคนนะหน้าใหม่พี่เธอจำแน่น แต่ตอนนี้คือทุกคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะ จำได้พี่เห็นแววตาผมศิรดาฮะ เสริมดำรงศักดิ์ครับอยู่ไหมฮะเฮ้ยมีคนสละสิทธิ์ด้วยเหรอ อยู่ไหมหรือว่าลุกไปเข้าห้องน้ำ อันนี้ผมต้องเป็นคนเขาดาวย้อนหลังว่าถ้ากี่วินะฮะ5 วิ อยากรอไหม แววตามันฟ้องว่า1ครับ นับ5ครับ นับ4ครับ นับ3ครับ นับ2ครับ และนับ1ฮะโอ้ยเสียดายมากเลยฮะ เสียดายมากเลยฮะ ขออนุญาตท่านต่อไปนะฮะ นัทธิดาใช่ไหมหนูเขียนว่าธิดาไงโอเคยินดีด้วยนะคะ โอ้ ต้องหนูแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6คนที่7แล้วใช่ไหมฮะ3คนสุดท้ายสังเกตพี่เชื่อผมยังว่าแถวหน้าเขาแววตาเขาเริ่มแบบเริ่มตี่ลงแล้วก็เริ่มคิ้วก็เริ่มขมวดขึ้นอย่าเพิ่งเม้มปากค่ะมามีรอนิดนึงอีกนิดนึง เรายังมีอีก10หลังไงเราอาจจะอยากถ่ายภาพโพลารอยด์ก็ได้ มีอีก10ใช่ไหมฮะ